หกสามห้าค่ะ
ฮะ
แม่ตะเคียนเขียนหกสามห้า
แม่ตะเคียนเขียนหกสามห้า
ใช่
น้องกุมารจันทร์แดงเขียน
เก้าห้าสามค่ะ
เก้าห้าสาม
เป็นแนว
อีทางครูท้าวพระจิตแม่อรพิมโม
ติเป็นแสงเงินแสงทองมามะมามากิษณาสีนวล มามะมามาสีนวลมามะมามาสีสวัสดพุทธังจงลงมาจุติธัมมังจงลงมาจุติสังฆังจงลงมาจุติ ลูกหลานเด็กน้อยตาดำๆขอยกขันห้าขันแปดขึ้นบูชา แห่งบารมีแม่ตะเคียนทั้งหมดสถานที่แห่งนี้พระแม่ตะเคียนทั้งสิบสองพระองค์จงลงมาจุติเป็นการิยะตถาคโต วันนี้นะของไหว้มันหลงเนาะมันดึกแล้ว ค่อยกินวันใหม่ ให้มันออกก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่ เอาเจ้าของเจ้าน้องเจ้าบุญคุณภูมิวัดคุณภูมิวาคุณเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้ากองเจ้าน้องเจ้าบึงเทพเทวดาสวกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นพระธรณีสิบสี่กรุงบาดาลมามะมามาพุทธังจงลงมาจุติธัมมังจงลงมาจุติสังฆังจงลงมาจุติ มามะมามาติตกังวิญญาณัง ยานตาจิตตังตะเคียนสีนวลเจ้าเอ๋ยพุทธังปุธัมมังปุสังฆังปุพุทธังปุธัมมัง
ล่าสุดอีกอันก็มา
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่นี่หมองนี้เราหายว่าคือหมองนั้นเนี่ย หมองนี้เราเราหาย แต่อยู่เราหายหกเจ็ดแต่อยู่นี่เราหายอะไรนะ อันส่งอะไรเนี่ย
ดูหน้าที่นะไปแกะแดงๆน่ะ ไปคุยกับเจ้าที่ เอาให้ได้เอาให้อยู่เอาให้เป็นเอาให้รวยถ้าไม่รวยก็ขายรถซื้อ
โอ้ยได้สิมีขี่บ่ะได้ย่างที่บ่ะ
ก็สิได้ย่างที่ซะ
ห้าดอกเด้เนาะ
เอาให้เขาซาไปเลยว่าได้ย่างบ่ สิบใบอ่ะเขาสูงมากเขากับแบกกันได้
นะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสินธาทรงสมุทรยะทรงอากาศ พุทธังจุติธัมมังจุติสังฆังจุติเมื่อได้มาแล้วขอบารมีญาประสิทธิแก่ลูกแก่หลาน นะปุโมมัตพุทธัตถากึงยะกึงอสังวิสุโลปุสะอุหะอิสวาสุสุสวาอิกุสลาธรรมาจิตติวิอัตถิ
เป็นยังไงถ่ายเองบ่ได้เอาไปยังมาถ่าย
นะโมพุทโธนะโมพุทโธนะโมพุทธายะนะปุโมมัตพุทธัตถากึงยะกึงอาสังวิสุโลห้าสามจุติเก้าห้าเป็นอริยะตถาคโต ปาสิทธิเมเทวานางลัมโมพระวันตุเม นี่ละ ให้เวลาไปนอนฝัน
อ้วนขึ้นรถแล้วบอก
สามห้าห้าสาม
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยใครซื้อไม่ได้ก็ช่างมัน
ตัวไหนซื้อไปได้ เก้าห้าซื้อไปได้ก็ช่างมัน
แต่ถ้ามันออกก็คงมีคนถูก
ถ้าออกก็เป็นคนถูก งงนะครับงงนะครับ
แต่ให้มาแล้วมาให้หกหกหาสามเองปกติเราให้หกเจ็ดเลย
บอก
หญิงอย่าลืมโทรศัพท์นะหญิง
กุมารเน้นห้าสามสามห้า
ซื้อลอตเตอรี่หลายกระบอกแดงน้ำเขาเนาะ โอ้ยอยากย้อนเวลาไปได้ดิ
เป็น
ถ้าออกนี่แก้บนสามที่นะกุมารบนทั้งสามที่ก็ หนักพอสมควรนะ
ไม่ได้บน เขาจะเอาก็ต้องให้เขา
อืม
อย่าลืมบอกอ้วนๆนะอ้วนๆที่คนคนขายเหล็กนะ
โอ้
น่ะ
ว่าใช่คนเราสี่ได้
ให้เน้นตัวนี้นะ
ทั้งหมดเราสี่ใส่ฟังเนาะ
ไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องหรอกกุมารกุมารคิดเล่นนะครับ
ไม่ใช่กุมารขี้เล่นนะเขาเล่นขี้
อ้าวกุมารเล่นขี้ ไม่ใช่กุมารคิดเล่นนะครับ วันนั้นก็ได้สามห้าครับ
ทุ่มได้น่ะ
แม่บุญ
แนมหายังไรเนี่ย
ทุ่ม ทุ่มอะไรสามสิบบาท
สามสิบบาท
แม่บุญทุ่มทุ่มสามสิบบาท
ไม่หญิง เร็วเร็ว
วันนั้นสามห้าวันนี้ก็ตัวที่มันอั้นไปก็แล้วกัน
เอาตัวที่มันอันไปอีกแล้ว
ไม่ใช่สิมันต้องไปทางนี้ ถ้าไม่ออกไทยมันก็จะออกลาว
ไม่ออกไทยก็ออกลาว
เอาทั้งไทยทั้งลาวค่ะ
พรุ่งนี้
เอาไปนอนฝันแล้วก็แดงจึงคืงไว้นะ
พรุ่งนี้ก็เล่นทั้งไทยทั้งลาวทั้งฮานอยครับ
เดี๋ยวบางคนแล้วสี่ใส่ปัง
มะอะอุสิวังปุมมาจิตตังจิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายจงเป็นสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ลูกขอบูชา คุณภูมิที่
คุณภูมิที่
คุณภูมิทาง
คุณภูมิทาง
เจ้าทุ่ง
เจ้าทุ่ง
เจ้าท่า
เจ้าท่า
เจ้าป่า
เจ้าป่า
เจ้าเขา
เจ้าเขา
เจ้าคลอง
เจ้าคลอง
เจ้าหนอง
เจ้าหนอง
เจ้าบึง
เจ้าบึง
คุณภูมิวัดภูมิวา
คุณภูมิวัดภูมิวา
มามะมามา
มามะมามา
พุทธังปลูก
พุทธังปลุก
ธัมมังปลูก
ธัมมังปลุก
สังฆังปลูก
สังฆังปลุก
จิตตกัง
จิตตกัง
วิญญาณัง
วิญญาณัง
พระแม่ตะเคียนสีนวล
เจ้าแม่ตะเคียนสีนวล
พระแม่ตะเคียนสีสวัสดิ์
เจ้าแม่ตะเคียนสีสว่าง
พระแม่ตะเคียนกฤษณาสีนวล
เจ้าแม่ตะเคียนกฤษณาสีนวล
พระนางตะเคียนสิบสองพระองค์
ทั้งนางสิบสองพระองค์
จงมาเป็นแสงสว่าง
จงมาเป็นแสงสว่าง
ให้ลูกหลาน
ให้ลูกให้หลาน
ตาดำๆ
ตาดำๆในวันนี้
ในวันนี้ พระทรงเปิด
พระจงเปิด
พระทรงพาพระทรงเป็นแสงสว่าง
พระจงทา พระจงเป็นแสงสว่าง
ให้แก่ลูกแก่หลานทุกคน
ให้แก่ลูกแก่หลานทุกคน
อักขระมนตราและคาถา
อักขระมนตราและคาถา
ที่ลูกได้ในวันนี้
ที่ลูกไล่ในวันนี้
ขอพระแม่ตะเคียน
ขอแม่ตะเคียน
โปรดประทาน
โปรดประทาน
ทรัพย์แก่ลูกหลาน
ทรัพย์แก่ลูกหลาน
ผู้ยากจน
ผู้ยากจน
อธิษฐานเอาสาธุสาธุแม่ตะเคียนเอ้ย
อธิษฐานเอานะครับ อธิษฐานเอานะครับ
ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนะวันนี้
ถ้าเรา
จุติเป็นกาลิยะตถาคโตเก้าห้าสามเป็นจุติอักขระมนตราและคาถาพุทธังจุติธัมมังจุติสังฆังจุติ
ได้โชคได้ลาภแล้วเราจะ ทำบุญหรือว่าจะถวายอะไรให้ท่านนะครับ
หากได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาลูกหลานจะนำหุ่นมาถวาย
นะครับ ก็บนเป็น หุ่นนะครับ
หุ่น
บนเป็นหุ่นนะครับ
หุ่นเป็นปูน
สาธุไอ้ที่
ครับก็บนไว้เป็นหุ่นนะครับ ครั้งที่แล้วเราก็ได้นำหุ่นมาถวายที่นี่แล้วนะครับหนึ่งนะครับ องค์ครับ
อะไรเนาะ
แดงแดง
มาถูกได้ไหม
ก็เป็น นานๆแอดจะได้ไลฟ์สดนะครับ แต่วันนี้พอดีไม่มีเวลามันใกล้
ไป
เอิ้นหาใคร
กระชั้นชิดในการ ในการหวยออกแอดก็ขออนุญาตในการไลฟ์สดปกติแอดก็จะถ่ายเป็นคลิป
ถูกเด้ อให้ส่งหมานเด้อ
นำเป็นช็อตเด็ดๆมาให้นะครับ
ร้านถูกถวายให้จังสมใจแม่
ใช่ค่ะ หาซื้อไม่ได้แล้วค่ะนะครับ ก็ หลายคนก็หาลอตเตอรี่ โอ้นี่ได้แค่สามห้าสิบห้าใบนะครับ ก็ถือว่าได้เยอะนะครับสิบห้าใบ นครสวรรค์ไม่อั้นค่ะ โอ้โห ดีมากเลยครับ ไม่อั้นก็รีบซื้อไว้นะครับ เผื่อจะมีโชคมีลาภนะครับ หลายๆพื้นที่นะครับ ตอนนี้อั้นนะครับ สามห้า สามห้าห้าสาม นะครับ
แต่ มา ไปแจกคนละห้าใบ
แปด
ไปแจกคนละห้าใบ
อ๋อเห็ดนี่รักษาโรคได้นะครับ ก็คงจะใช่นะเพราะหลวงพ่อที่นี่นะครับ ท่าน อ่า ชื่นชอบในด้านสมุนไพรนะครับ ชื่นชอบในด้านสมุนไพรนะครับ นี่นะครับ
เขาที่จะเป็น Facebook Live เหรอพี่หรือว่าไง
จงลงมาจุติสังขังจงลงมาจุติแสงสว่างจงลงมาบังเกิด เจ้าย่าตะเคียนศรีสวัสดิ์เจ้าเอ๋ยอยู่แล้วจงลงมาจุติเป็นการิยะตถาคโต ให้ออกนะ แล้วค่อยว่ากันว่าจะเอาอะไร ต้องออกตัวนี้ เท่านั้น ห้าสาม เดียววะ
ต้นนี้แหละค่ะ
เน็ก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 
เน้นเน้น
เฮ้ย
ห้านะครับ ที่ถูก
บอสถูกก็มันมันน้อย คน บอ
จุติการิยะเป็นตถาคโตปฏิทิเมอุอุอะอะมะมะมันตา
มันย้อยเค็มมือหาย อยากเขียนเลย
พุทธังปลุกธรรมังปลุกสังฆังปลุกพุทธังปลุกธรรมังปลุกสังฆังปลุกพุทธังปลุกธรรมังปลุกสังฆังปลุก
เจ้ามือคงที่ได้เลขอั้นนะครับเจ้ามือคงดู YouTube ของพวกเราด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับที่รับชมก็ขอให้โชคดีเนาะนะครับ วันนี้เรามาเป็นแค่แนวทางให้กับท่านผู้ชมนะครับ น้อง กุมารจันทร์แดงน้องก๊อฟนะครับ มาย้ำตัวเลขให้กับท่านผู้ชมอีกหนึ่งรอบนะครับ วันนี้มาที่วัดป่าธารทิพย์ภาวนานะครับ
ติธรรมังจงลงมาจุติสังฆังจงลงมาจุติ เจ้าย่าตะเคียนสร้อยสวัสดเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยัง พุทธังปลุกธรรมังปลุกสังฆังปลุกเจ้าย่าเสด็จมาแล้วขอเจ้าย่าประทานเงินประทานทองให้แก่ลูกแก่หลาน
นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ไป
ร่ำร่ำรวยด้วย ขออนุญาตคุณภูมิที่ภูมิทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าคลองเจ้าหนองเจ้าบึงพระทรงเปิดพระทรงพาพระทรงเป็นแสงสว่าง ให้แก่ลูกแก่หลานมามะ
หกสามห้าค่ะ
ฮะ
แม่ตะเคียนเขียนหกสามห้า
แม่ตะเคียนเขียนหกสามห้า
ใช่
น้องกุมารจันทร์แดงเขียน
เก้าห้าสามค่ะ
เก้าห้าสาม
เป็นแนวทางค่ะ
เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทาง เก้าห้าสาม นะครับ ของค่ำคืนนี้นะครับ ที่เรามาย้ำตัวเลขกันนะครับ ที่จุดจุดนี้นะครับ ชอบมากค่ะนะครับ ก็ เดี๋ยวให้ดูแบบชัดๆนะครับ
หลบกล้อง กล้องนี้เขาได้
ปังๆนะแม่เนาะ
นะครับ
ยูทูบเบอร์ว่ะ
กดตรงกลางก่อนดิแต่ตรงกลาง
ไม่ไม่มันเบอร์
แต่ตรงกลางก่อน กลางจออ่ะ
ได้แล้ว
เมื่อไรเขียนหกสามห้าได้ค่ะ หกสามห้าเขาเขียนหกก่อน หก สามแล้วก็ห้า
ถ่ายอันนี้ด้วย
นางสาวไทยมาเยือนนะครับวันนี้
สามห้า
หกสามห้า เขียนเลขหกก่อนและสามแล้วก็เลขห้าตามนะครับหกสามห้านะครับ
มองใดล่ะ
นะครับตะเคียนนะครับแม่ร่างของตะเคียนครับดีใจครับ นะครับ บอกดีใจครับทางด้านตัวเลขนะครับ
จากโมง
น่าจะเป็นเลขที่นี่นะครับ น่าจะได้เป็นหก ห้าสามนะครับ แล้วก็จะมีเลขเก้าห้าสามเนาะจากกุมารจันทร์แดงที่เขียนไว้ที่ผ้าเป็นเลขเก้า ห้าสามนะครับเลขหกกับเลขเก้านะครับ เป็นตัวเลขที่เป็นตัวเดียวกันนะครับ ถึงด้านตัวเลขนะครับ
เอาขาไปอีก
เอาทูบมาด้วย
จะเป็นหกห้าสามครับของตะเคียนที่เขียนให้นะครับ ตอนนี้ก็ นะครับดีใจนะครับแม่ตะเคียนดีใจนะครับ
ออกตัวนี้เป็นบ่แม่ออกตัวนี้เป็นบ่
ดีใจครับดีใจครับ
เอาอยาก
เรื่องมาม้วน
น่าจะเป็นเลขหกกับเลขสามนะครับ
เอาไว้ขวาน เฮ้ยมือซอที่นอนยังคืน เหรอวันนี้วิต้ามาเปล่า แล้ววิต้าไม่เล่นให้พ่อเขาฟังนะถอดชุดทรงแล้ว เอาเต็มที่เล่ามดก็บอกเด้อทุกอย่าง
น่าจะเป็นด้านถึงเลขหกกับเลขสามเนาะนะครับท่านผู้ชม
นะแต่ว่าให้แล้วก็กินได้
ได้เลขเก้า เลขห้าเลขสามนะครับไม่ใช่เลขเก้าเลขห้าเลขสามนะครับ ที่นี่นะครับกุมารจันทร์แดงบอกว่าได้เลขเก้าเลขห้าเลขสามนะครับแต่ในขันนะครับอาจจะเป็นเลขอื่นก็ได้เดี๋ยวรอรอ
บัวโป้
รอ
วัดป่า
อ่าร่างของ แม่ตะเคียนนะครับจะเขียนให้เป็นตัวเลขอะไรนะครับ
มาใส่ป่า
น่าจะหนักที่สามห้านะครับงวดนี้นะครับกุมารจันทร์แดงน่าจะหนักที่สามห้าที่สุดที่เราไปหามาแต่ละหลายที่นะครับย้ำกันนะครับ วัน เขียนตัวเลขไว้บนผ้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเป็นตัวเลขอะไรกันนะครับอีกทีหนึ่งนะครับใกล้ๆเคียงใกล้เคียงเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
เรียกตูดถาดมา
อะไรนะเอาถาด
ตามตัวเล่นยังเอ้ยว่าเอตะบงเราเนี่ยเอ้ยตระโยเกคลอน เบอร์กระมอมเนี่ยเอ้ยคลายขโมยแต่เมียเอ้ยไอ้ยาชูอันดักตะเวน ยาเอ้ยเอ้ยว่าบงเกน กระเป๋าเนี่ยเอ้ยเงียบใจบงเกน เลืออัน
หกสามห้าค่ะ
ฮะ
แม่ตะเคียนเขียนหกสามห้า
แม่ตะเคียนเขียนหกสามห้า
ใช่
น้องกุมารจันทร์แดงเขียน
เก้าห้าสามค่ะ
เก้าห้าสาม
เป็นแนวทางค่ะ
เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางเก้าห้าสามนะครับของค่ำคืนนี้นะครับที่เรามาย้ำตัวเลขกันนะครับ ที่จุดจุดนี้นะครับชอบมากค่ะนะครับก็ เดี๋ยวให้ดูแบบชัดๆครับ
หลบกล้องแล้ว
ลบไปใส่กล่องอยู่ไหนกัน
กล้องนี้เขาได้ ปังๆนะแม่เนาะ